คุณอยากรู้ไหมว่าหลังอายุ เจ็ดสิบ ปี คุณเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ ทุกปีรู้สึกมีค่ามากขึ้น และความจริงก็คือร่างกายของคุณกำลังส่งสัญญาณบอกแล้วว่า คุณจะมีชีวิตอยู่อีกนานแค่ไหน บางคนอายุ เจ็ดสิบ ยังแข็งแรง มีความคิดฉับไวเต็มไปด้วยพลัง ขณะที่บางคนเริ่มช้าลง ต้องรับมือกับปัญหาสุขภาพและความเหนื่อยล้า ความแตกต่างมักอยู่ที่สัญญาณสำคัญบางอย่าง เป็นตัวบ่งชี้ที่อาจไม่ชัดเจนแต่มีพลัง ซึ่งสามารถให้ภาพอนาคตของคุณได้ ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึง เจ็ด สัญญาณ ที่บอกได้ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่นานแค่ไหนหลังอายุ เจ็ดสิบ เหล่านี้ไม่ใช่การเดาหรือความเชื่อ แต่เป็นรูปแบบจริงที่นักวิจัยและแพทย์สังเกตพบ ในคนที่มีชีวิตยืนยาวและสุขภาพดี เมื่อจบวิดีโอนี้คุณจะรู้ว่า ต้องสังเกตอะไรในร่างกายและไลฟ์สไตล์ของคุณ และสำคัญกว่านั้นคือคุณจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อเพิ่มโอกาสมีชีวิตยืนยาวและสุขภาพดีขึ้น อยู่รับชมจนจบนะ เพราะคุณอาจมองข้าม สิ่งเล็กๆที่ส่งผลใหญ่ต่ออนาคตของคุณ เมื่อคุณเข้าใจสัญญาณเหล่านี้ คุณจะรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน และควรเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เพื่อเพิ่มปีให้กับชีวิต มาเริ่มกันเลย สัญญาณที่หนึ่ง ความเร็วในการเดิน หนึ่งในตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนที่สุดว่า คุณจะมีชีวิตยืนยาวแค่ไหนหลังอายุ เจ็ดสิบ ไม่ได้ซ่อนอยู่ใน ดี เอ็น เอ ประวัติการรักษาหรืออาหาร แต่เป็นสิ่งที่เรียบง่ายกว่านั้นมากคือความเร็วในการเดิน การศึกษาพบว่าคนที่ยังคงรักษา จังหวะการเดินอย่างกระฉับกระเฉงได้ ในวัย เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปมักมีชีวิตยืนยาวกว่า คนที่เดินช้าลงอย่างเห็นได้ชัด นั่นเพราะความเร็วในการเดินเชื่อมโยงโดยตรงกับ สุขภาพโดยรวมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การทำงานของหัวใจและหลอดเลือดและแม้แต่สุขภาพสมอง ลองคิดถึงสองคนโจและแฟรงค์ทั้งคู่อายุ เจ็ดสิบห้า ปี โจเดินทุกเช้ารักษาจังหวะสม่ำเสมอ ไม่มีปัญหาเมื่อข้ามถนนหรือขึ้นบันได การเคลื่อนไหวของเขาคล่องแคล่วสมดุลดีและมั่นใจ แฟรงค์เคยกระฉับกระเฉงมาก่อน แต่ช้าลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาพยายามตามคนอื่นให้ทันต้องหยุดพักบ่อย และบางครั้งรู้สึกไม่มั่นคงเวลายืน ในขณะที่จังหวะการเดินของจงบอกว่า ร่างกายของเขายังทำงานได้ดี ความเร็วที่ลดลงของแฟรงค์อาจเป็นสัญญาณเตือน ว่าสุขภาพของเขากำลังเสื่อมลง การเดินช้าและไม่มั่นคงไม่ใช่แค่เรื่องของอายุ แต่อาจบ่งบอกถึงปัญหาที่ซ่อนอยู่ เช่น กล้ามเนื้ออ่อนแรงการไหลเวียนเลือดไม่ดี หรือแม้แต่ระบบประสาทที่เริ่มเสื่อม ขาคือฐานรากของคุณ และเมื่อมันเริ่มอ่อนแอ ความแข็งแรงโดยรวมของคุณก็ลดลงด้วย ข่าวดีคือความเร็วในการเดินเป็นสิ่งที่ปรับปรุงได้ ยิ่งคุณเดินมากคุณก็ยิ่งแข็งแรง ถ้าคุณสังเกตว่าตัวเองเดินช้าลงอย่าเพิกเฉย เริ่มพยายามสร้างความแข็งแรง ไม่ว่าจะเดินมากขึ้นใช้น้ำหนักเบาๆ หรือทำแบบฝึกหัดขาง่ายๆ เพราะสุดท้ายแล้วคุณเคลื่อนที่ผ่านชีวิตเร็วแค่ไหน อาจบอกได้มากว่าคุณจะยังคงเคลื่อนไหวได้อีกนานเท่าใด ดังนั้นให้ความสนใจกับจังหวะของคุณ มันอาจเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการตรวจสอบอายุขัยของคุณ สัญญาณที่สอง แรงบีบมือของคุณ เชื่อหรือไม่ว่าความแข็งแรงของการจับมือ อาจเปิดเผยเรื่องอนาคตของคุณมากกว่าที่คิด งานวิจัยพบว่าแรงบีบมือคือหนึ่งในตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนที่สุด ของความมีชีวิตชีวาในผู้สูงอายุ การจับมือที่มั่นคงแสดงถึงกล้ามเนื้อแข็งแรง การไหลเวียนเลือดดีและระบบประสาทที่ทำงานเป็นปกติ ในทางตรงกันข้ามแรงบีบมือที่อ่อนแอลง อาจเป็นสัญญาณเตือนแรกของการสูญเสียกล้ามเนื้อ ความเปราะบางและแม้แต่ความเสี่ยงสูงขึ้นต่อปัญหาสุขภาพ ลองพิจารณาโรเบิร์ตชายวัย เจ็ดสิบแปด ปี ที่ภูมิใจในการจับมือที่แน่นหนาของเขา เขายังคงกระฉับกระเฉงยกน้ำหนักเบาๆ และไม่มีปัญหาในการเปิดขวดหรือถือของ ส่วนวอลเตอร์อายุ เจ็ดสิบแปด ปีเช่นกัน เริ่มสังเกตว่างานง่ายๆอย่างการเปิดฝาขวด หรือถือถุงที่หนักรู้สึกยากขึ้นกว่าเดิม เขาคิดว่าเป็นเพียงเรื่องของอายุ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือแรงบีบมือที่ลดลง กำลังบ่งบอกถึงการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งอาจทำให้เขามีโอกาสล้ม บาดเจ็บ และแม้แต่อายุขัยที่สั้นลง มือของคุณสะท้อนสุขภาพกล้ามเนื้อโดยรวม หากแรงบีบของคุณอ่อนแอลงร่างกายส่วนอื่นก็เช่นกัน และยิ่งคุณสูญเสียความแข็งแรงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งยากที่จะรักษาความเป็นอิสระความกระฉับกระเฉง และความแข็งแกร่งไว้ได้ ข่าวดีคือคุณสามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ การบริหารง่ายๆ เช่นบีบลูกเทนนิส ใช้อุปกรณ์บีบมือหรือยกน้ำหนักเบาๆ สามารถช่วยรักษาแรงบีบมือและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ ลองทดสอบแรงบีบมือของคุณ หากการจับมือรู้สึกอ่อนแอลงกว่าเดิม หรืองานประจำวันกำลังยากขึ้นอย่าเพิกเฉย เพราะคุณจับสิ่งต่างๆได้ดีแค่ไหนวันนี้ อาจบอกได้ว่าคุณจะยึดมั่นกับชีวิตได้ดีแค่ไหนในปีต่อๆไป สัญญาณที่สาม ความสามารถในการยืนขาเดียว การทรงตัวไม่ใช่สิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดถึง จนกว่าจะเริ่มสูญเสียมันไป แต่ความสามารถในการยืนขาเดียวได้อย่างน้อยสิบวินาที เป็นหนึ่งในตัวทำนายที่แข็งแกร่งที่สุดว่าคุณจะมีชีวิตอยู่นานแค่ไหน นักวิจัยพบว่าคนที่มีปัญหาเรื่องการทรงตัว มีแนวโน้มที่จะประสบกับการล้มการบาดเจ็บ และแม้แต่ภาวะสมองเสื่อมมากขึ้น ในทางตรงกันข้ามผู้ที่สามารถรักษาสมดุลได้ดี ในช่วงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปมักมีชีวิตที่ยืนยาวและสุขภาพดีกว่า ลองนึกถึงผู้หญิงสองคนแคโร และแนนซี่ทั้งคู่อายุประมาณ เจ็ดสิบ ต้นๆ แคโรกระฉับกระเฉงมาตลอด เธอเดินทุกวันเล่นโยคะ และสามารถยกเท้าข้างหนึ่งขึ้นจากพื้นได้หลายวินาทีโดยไม่โงนเงน แนนซี่ในทางตรงกันข้ามไม่ได้ใส่ใจเรื่องการทรงตัวมานาน เมื่อเธอพยายามยืนขาเดียวเธอเริ่มล้มทันที ต้องจับอะไรสักอย่างเพื่อพยุงตัว สิ่งที่แนนซี่ไม่ได้ตระหนักคือการสูญเสียการทรงตัวนี้ ไม่ใช่แค่ความไม่สะดวกแต่เป็นสัญญาณเตือนว่า การประสานงานความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และแม้แต่การทำงานของสมองอาจกำลังเสื่อมลง การทรงตัวที่ดีอาศัยขาที่แข็งแรงระบบประสาทที่ฉับไว และสมองที่สุขภาพดี หากคุณสังเกตว่าตัวเองสะดุดบ่อยขึ้น รู้สึกไม่มั่นคงเมื่อหมุนตัวอย่างรวดเร็ว หรือต้องจับผนังหรือเฟอร์นิเจอร์เพื่อพยุงตัว ถึงเวลาที่ต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง ส่วนที่ดีที่สุดคือการทรงตัวสามารถปรับปรุงได้ การออกกำลังกายง่ายๆ เช่นยืนขาเดียวไม่กี่วินาทีทุกวัน เดินโดยวางส้นเท้าชิดปลายเท้าหรือฝึกไทจีเบาๆ สามารถช่วยสร้างความมั่นคงขึ้นมาใหม่ได้ ลองทดสอบนี้ตอนนี้ยืนขึ้นและยกเท้าข้างหนึ่งขึ้นจากพื้น คุณรักษาได้สิบวินาที โดยไม่มีปัญหาไหม ถ้าไม่ได้อย่าตกใจแต่ก็อย่าเพิกเฉย เพราะยิ่งคุณฝึกการทรงตัววันนี้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งแข็งแรงและมั่นคงมากขึ้นในปีต่อๆไป สัญญาณที่สี่ รูปแบบการนอนของคุณ คุณนอนหลับดีแค่ไหนบอกได้มากว่าคุณจะมีชีวิตอยู่นานเท่าใด การนอนไม่ใช่แค่เรื่องการพักผ่อน แต่เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและขจัดสารพิษออกจากสมอง การศึกษาพบว่าคนอายุเกิน เจ็ดสิบ ที่รักษาการนอนหลับ ที่มีคุณภาพและสม่ำเสมอมักมีชีวิตยืนยาว และสุขภาพดีกว่า ขณะที่ผู้ที่มีปัญหาการนอนไม่ดีมีความเสี่ยงสูงขึ้น ต่อความเสื่อมของความจำโรคหัวใจ และระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอ ลองนึกถึงชายสองคนเฮนรี่ และบินทั้งคู่อายุประมาณ เจ็ดสิบห้า ปี เฮนรี่มีเวลาเข้านอนที่แน่นอนนอนประมาณ เจ็ด ชั่วโมงต่อคืน และตื่นขึ้นมารู้สึกสดชื่น บินในทางตรงข้ามมีคืนที่กระสับกระส่าย พลิกไปพลิกมาตื่นหลายครั้ง และบางครั้งพยายามข่มตาหลับแต่ไม่สำเร็จ เมื่อเวลาผ่านไปร่างกายของเฮนรี่ยังคงทำงานได้ดี จิตใจยังคงฉับไว และระดับพลังงานยังคงคงที่ แต่บินเริ่มมีอาการสมองมึนงงเหนื่อยล้าในตอนกลางวัน และแม้แต่การเปลี่ยนแปลงในความดันโลหิต ทั้งหมดเชื่อมโยงกับคุณภาพการนอนที่ลดลงของเขา หากคุณตื่นบ่อยระหว่างคืนมีปัญหาการนอนหลับต่อเนื่อง หรือรู้สึกเหนื่อยล้าแม้จะอยู่บนเตียงหลายชั่วโมงอย่าเพิกเฉย ร่างกายของคุณกำลังบอกอะไรบางอย่าง การนอนไม่ดีอาจเชื่อมโยงกับหลายสิ่งเช่นความเครียด อาหารไม่ดีขาดกิจกรรมทางกายหรือแม้แต่ ภาวะสุขภาพที่ยังไม่ได้รับการวินิจฉัย เช่นภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ข่าวดีคือคุณภาพการนอนสามารถปรับปรุงได้ การเปลี่ยนแปลงง่ายๆ เช่นลดเวลาหน้าจอก่อนนอน ยึดติดกับกิจวัตรรับแสงแดดธรรมชาติในตอนเช้า หรือหลีกเลี่ยงอาหารหนักในตอนกลางคืน สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมาก การนอนไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกสดชื่น แต่เป็นการรักษาร่างกายและจิตใจให้ทำงานได้ดีที่สุด คืนนี้ให้ความสนใจกับการนอนของคุณ หากคุณตื่นขึ้นมาเหนื่อยมีปัญหานอนหลับต่อเนื่อง หรือรู้สึกว่าการนอนของคุณเปลี่ยนไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนแล้ว เพราะคุณพักผ่อนได้ดีแค่ไหนในวันนี้ อาจกำหนดว่าคุณจะแข็งแรง และมีสุขภาพดีแค่ไหนในปีข้างหน้า สัญญาณที่ ห้า ความอยากอาหารและนิสัยการกิน วิธีที่คุณกินหลังอายุ เจ็ดสิบ ปี เป็นหนึ่งในตัวบ่งชี้ที่แข็งแกร่งที่สุด ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่นานแค่ไหน ความอยากอาหารที่ดีและอาหารที่สมดุล ช่วยรักษาร่างกายให้แข็งแรงระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่ง และระดับพลังงานสูง ในทางตรงกันข้ามการสูญเสียความอยากอาหารอย่างกระทันหัน หรือนิสัยการกินที่ไม่ดีอาจบ่งชี้ ถึงปัญหาสุขภาพที่ซ่อนอยู่ และแม้แต่เร่งความชรา ลองพิจารณาผู้หญิงสองคนมาการเร็ต และซูซานทั้งคู่อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี มาการเร็ตสนุกกับมื้ออาหารกินอาหารสดหลากหลาย และรักษาน้ำหนักที่คงที่เธอตั้งตารอที่จะเตรียมอาหารเอง และรู้สึกกระปรี้กระเปร่าตลอดทั้งวัน ซูซานในทางตรงกันข้ามสังเกตว่าเธอไม่หิวเหมือนแต่ก่อน เธอข้ามมื้ออาหารพึ่งพาอาหารแปรรูป และน้ำหนักลดลงโดยไม่ได้ตั้งใจในปีที่ผ่านมา สิ่งที่เธอไม่ตระหนักคือความอยากอาหารที่ลดลง ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่เป็นสัญญาณอันตรายว่าร่างกายอาจดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดี ซึ่งอาจทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอ การเผาผลาญอาหารช้าลง และแม้แต่ส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน ความอยากอาหารที่ลดลงในผู้สูงอายุ มักเชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพที่ซ่อนอยู่ รวมถึงปัญหาระบบย่อยอาหารการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน หรือแม้แต่สัญญาณเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อม และเมื่อคุณไม่ได้กินเพียงพอ ร่างกายเริ่มสลายกล้ามเนื้อนำไปสู่ความอ่อนแอความเปราะบาง และเพิ่มความเสี่ยงต่อการล้มและการเจ็บป่วย หากคุณสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในนิสัยการกิน ไม่ว่าจะรู้สึกอิ่มเร็วเกินไปขาดความสนใจในอาหาร หรือน้ำหนักลดลงโดยไม่คาดคิดสิ่งสำคัญคือต้องลงมือทำ การกินดีหลังอายุ เจ็ดสิบ ไม่ใช่แค่เรื่องความอิ่ม แต่เป็นการให้ร่างกายสารอาหารที่จำเป็นเพื่อทำงานอย่างเหมาะสม มุ่งเน้นที่อาหารธรรมชาติที่มีสารอาหารครบถ้วน ดื่มน้ำให้เพียงพอและอย่าเพิกเฉยต่อความอยากอาหารที่ลดลง มันอาจเป็นวิธีที่ร่างกายบอกว่ามีบางอย่างต้องดูแล ถามตัวเองว่าคุณยังเพลิดเพลินกับมื้ออาหารไหม คุณได้รับโปรตีนใยอาหารและไขมันดีที่เพียงพอ เพื่อรักษาร่างกายให้แข็งแรงหรือไม่ หรือคุณสังเกตเห็นความอยากอาหาร และระดับพลังงานที่ลดลงไหม วิธีการกินของคุณวันนี้มีผลโดยตรง ต่อความแข็งแรงและความเป็นอิสระของคุณในปีข้างหน้า สัญญาณที่ หก ความสามารถในการจัดการความเครียด วิธีที่คุณจัดการความเครียดหลังอายุ เจ็ดสิบ บอกได้มากว่าคุณจะมีชีวิตยืนยาวแค่ไหน ความเครียดเรื้อรังไม่เพียงส่งผลต่ออารมณ์เท่านั้น แต่ยังทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ และแม้แต่เร่งความชรา ในทางตรงกันข้ามคนที่รู้วิธีจัดการความเครียดอย่างมีประสิทธิภาพ มักจะมีสุขภาพดี กระฉับกระเฉง และมีความคิดฉับไวยาวนานเข้าสู่วัยชรา ลองพิจารณาจอห์นและริชาร์ดทั้งคู่อายุ เจ็ดสิบหก ปี จอห์นเผชิญความท้าทายเหมือนคนอื่นๆ ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดปัญหาสุขภาพปัญหาครอบครัว แต่เขาได้เรียนรู้ที่จะจัดการด้วยวิธีที่สงบและมั่นคง เขาฝึกหายใจลึกๆยังคงมีส่วนร่วมทางสังคม และไม่จมอยู่กับปัญหานานเกินความจำเป็น ริชาร์ดในทางตรงข้ามยึดติดกับความเครียด เขากังวลอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม รู้สึกท่วมท้นกับความหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆ และมักติดอยู่ในรูปแบบความคิดแง่ลบ เมื่อเวลาผ่านไปความเครียดที่ต่อเนื่องนี้ สร้างความเสียหายต่อร่างกายของเขาความดันโลหิตสูงขึ้น การนอนไม่ดีและระดับพลังงานลดลง ความเครียดระยะยาวกระตุ้นการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเชื่อมโยงกับโรคที่เกี่ยวกับอายุเกือบทุกโรค ตั้งแต่อัลไซเมอร์ไปจนถึงโรคหัวใจ หากคุณมักรู้สึกเครียดหงุดหงิด หรือเหนื่อยล้าทางอารมณ์ อย่าเพิกเฉยการหาวิธีจัดการความเครียด ไม่ว่าจะผ่านการฝึกสติ การออกกำลังกายการหายใจลึกๆ หรือแม้แต่การหัวเราะสามารถเพิ่มปีให้ชีวิตคุณได้ ถามตัวเองว่าเมื่อเจอความท้าทายคุณปรับตัวและก้าวต่อไป หรือคุณยึดติดกับความกังวลและปล่อยให้ความเครียดควบคุม ความสามารถในการรักษาความสงบหาทางออก และมุ่งเน้นที่สิ่งที่คุณควบคุมได้ ไม่เพียงแต่ดีสำหรับจิตใจของคุณเท่านั้น แต่เป็นปัจจัยสำคัญว่าคุณจะมีชีวิตยืนยาวและดีแค่ไหน สัญญาณที่ เจ็ด ความสัมพันธ์ทางสังคมของคุณ ความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ของคุณ อาจเป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนที่สุดอย่างหนึ่ง ว่าคุณจะมีชีวิตยาวนานแค่ไหนหลังอายุ เจ็ดสิบ การศึกษาพบอย่างสม่ำเสมอว่าคนที่มีความสัมพันธ์ทางสังคมที่เข้มแข็ง ไม่ว่าจะผ่านมิตรภาพครอบครัว หรือการมีส่วนร่วมในชุมชน มักมีชีวิตยืนยาวและสุขภาพดีกว่า ความเหงาในทางตรงข้ามเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่สูงขึ้น ของโรคหัวใจภาวะซึมเศร้าภาวะสมองเสื่อม และแม้แต่การเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ลองนึกถึงผู้หญิงสองคนเอเลนอร์ และบาบาร่าทั้งคู่อายุ เจ็ดสิบแปด ปี เอเลนอร์มีชีวิตทางสังคมที่กระฉับกระเฉง เธอยังคงติดต่อกับเพื่อนเก่า เข้าร่วมชมรมหนังสือท้องถิ่น และสนุกกับการใช้เวลากับครอบครัว เธอตั้งตารอการสนทนาหัวเราะบ่อย และรู้สึกเชื่อมโยงกับคนรอบข้าง บาบาร่าในทางตรงกันข้ามใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่คนเดียว เธอขาดการติดต่อกับเพื่อนหลายคนตลอดหลายปีที่ผ่านมา และแม้จะมีครอบครัวแต่เธอแทบไม่ได้ติดต่อ เมื่อเวลาผ่านไปเธอเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยว อารมณ์แย่ลงและสุขภาพโดยรวมเริ่มแย่ลง การเชื่อมต่อกับผู้คนมากกว่าแค่การสนับสนุนทางอารมณ์ มันมีบทบาทโดยตรงต่อสุขภาพกาย เมื่อคุณมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นสมองของคุณยังคงกระฉับกระเฉง ระดับความเครียดลดลง และร่างกายหลั่งสารเคมีที่ส่งเสริมสุขภาพโดยรวม หากคุณพบว่าตัวเองถอนตัวจากกิจกรรมทางสังคม หลีกเลี่ยงการโทรศัพท์ หรือใช้เวลาอยู่คนเดียวมากกว่าปกติ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว การเชื่อมต่อกับผู้อื่นไม่ได้หมายความว่า คุณต้องอยู่ท่ามกลางผู้คนตลอดเวลา แม้แต่ความพยายามเล็กๆน้อยๆ เช่นติดต่อเพื่อนเก่า เข้าร่วมกลุ่มที่มีความสนใจร่วมกัน หรือทำให้เป็นนิสัยที่จะมีการสนทนาที่มีความหมาย สามารถสร้างความแตกต่างได้ทั้งหมด เพราะความสัมพันธ์ที่คุณดูแลวันนี้ ไม่เพียงนำความสุขมาให้เท่านั้น แต่ยังช่วยให้มั่นใจว่าคุณจะมีสุขภาพดีขึ้น และมีชีวิตยืนยาวในปีข้างหน้าอีกด้วย ความคิดสุดท้าย ตอนนี้คุณรู้จักทั้งเจ็ดสัญญาณแล้ว ลองใช้เวลาสักครู่พิจารณาว่าคุณอยู่จุดไหน คุณเคลื่อนที่ผ่านชีวิตด้วยความแข็งแรงและมั่นใจ หรือคุณสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ที่อาจเป็นสัญญาณเตือน ข่าวดีคือปัจจัยส่วนใหญ่เหล่านี้ ความเร็วในการเดินแรงบีบ มือการทรงตัวคุณภาพการนอน นิสัยการกินระดับความเครียดและความสัมพันธ์ทางสังคม เป็นสิ่งที่คุณสามารถปรับปรุงได้ อนาคตของคุณไม่ได้กำหนดไว้ตายตัว และการเลือกที่คุณทำวันนี้สามารถส่งผลอย่างมาก ต่อจำนวนปีที่คุณมีข้างหน้า หากคุณพบพื้นที่ที่ต้องปรับปรุง อย่ารอให้หมอบอกว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลง เริ่มตอนนี้เลย เดินมากขึ้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ความสำคัญกับการนอนที่ดี รักษาการติดต่อทางสังคม และหาวิธีจัดการความเครียด เป้าหมายไม่ใช่แค่มีชีวิตยืนยาว แต่เพื่อใช้ชีวิตให้ดีขึ้น เพราะในท้ายที่สุด อายุขัยไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนปีที่คุณเหลืออยู่เท่านั้น แต่เป็นคุณภาพชีวิตที่คุณได้รับในปีเหล่านั้น ขอบคุณที่ร่วมรับชมวันนี้ เราอยากได้ยินจากคุณแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และแบ่งปันหนึ่งสิ่งที่คุณได้เรียนรู้วันนี้ และคุณวางแผนจะใช้มันในชีวิตของคุณอย่างไร ความคิดของคุณสำคัญสำหรับเรา อย่าลังเลที่จะแบ่งปัน การอ่านความคิดเห็นของคุณให้แรงจูงใจ และกำลังใจกับเราอย่างมาก หากคุณชอบวิดีโอนี้และรู้สึกว่ามีประโยชน์ โปรดกดไลค์สมัครสมาชิกและแชร์ การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสร้างเนื้อหาที่ดี เพื่อให้ข้อมูลและสร้างแรงบันดาลใจแก่คุณ ขอบคุณที่รับชม และเราหวังว่าจะได้พบคุณในวิดีโอถัดไป